สวัสดีครับพี่เกตวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนะครับอยากให้พี่เกดช่วยเล่าหน่อยว่าพี่เกดมารู้จัก i7Day ได้ยังไงครับ
อ๋อ น่าจะรู้จักแบบเหมือนมีข้อมูลมาผ่านตาว่าน้ำเซเว่นเดย์มันช่วยดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะ
อ๋อ
ทางไลน์หรือทางเฟซไม่แน่ใจ
ก็คือเห็นจากสื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นจากสื่อ
แล้วจริงๆเนี่ยที่พี่เกดเนี่ยตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าพี่เกดอยากจะดูสุขภาพเรื่องอะไรเหรอครับ
คือตอนแรกอ่ะ คือเราอ่ะ ส่วนตัวก็คือนอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะ แล้วกลางคืนก็จะเข้าลุกเข้าห้องน้ำบ่อยมาก มันทำให้การพักผ่อนของเราไม่ค่อยดี
ครับ
ค่ะ แล้วก็ เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ว่าเราจะอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพของพี่สาวด้วย
อืม
ค่ะ
แล้วพอพี่เกดเข้ามาเห็นข้อมูลเนี่ยพี่เกดใช้เวลานานไหมครับในการตัดสินใจ
นานมาก
<chuckles> นานแค่ไหนครับพี่
ว่า ก็น่าจะ หลายเดือนนะ
อ๋อครับ
5-6 เดือนอะไรเงี้ยหรือกว่านั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ซื้ออะไรง่ายๆไงถ้าของไม่ดีจริงอ่ะเราก็จะไม่ซื้อ เราก็มาศึกษาจากคนเขา
ครับ
เม้นมาคอมเมนต์มาว่าดีอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็ มันก็ดีนะเพราะว่าเราก็มีตรงนี้ด้วยคือตอนแรกไขมันมันก็เยอะด้วย ใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่ามันช่วยเรื่องสุขภาพให้เลือดไหลเวียนดีทำให้ร่างกายเรา ค่าไขมันอะไรความดันเบาหวานอะไรเงี้ยมันจะลดลง พี่ก็สนใจ
ครับ
ค่ะ
อันนี้พี่เข้ามาอยู่ในกลุ่มไฮโดรเจนบำบัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็คือได้ศึกษาข้อมูลอยู่เรื่อย
ใช่ใช่ดูฟังจากเขานั่นแหละคอมเมนต์มาเพราะนั้นว่าดีอย่างนี้อย่างนี้เราก็ว่าจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจจนศึกษาแล้วก็มั่นใจว่า ถ้าทางต้องดีแน่ๆเลย ก็เลยตัดสินใจว่าตอนแรกก็ไม่รู้นะว่าไฮโดรเจนมันคืออะไร
ๆครับ
แล้วทีนี้มาพอมาได้ศึกษามันคือน้ำที่เป็นโมเลกุลที่เล็กทำให้น้ำมันเป็นโมเลกุลเล็กเพื่อจะให้ดูดซึมในร่างกายได้ดี ก็เลยตัดสินใจเพราะว่า กว่าจะซื้อนี่นานมากบอกได้เลยนานมากเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีเงินมากใช่ไหมคะก็ต้อง พินิจพิจารณานิดนึงว่าของที่เราจะซื้อมันจะ มีประโยชน์กับสุขภาพเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จนตัดสินใจซื้อ จนตัดสินใจว่าซื้อดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่คอมเมนต์มานี่ มันมี เหตุผลสำหรับเรื่องส่วนตัวของเราด้วยไงบางคนเป็นเบาหวานบางคนเป็นความดันบางคนไขมันอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เป็นหนึ่งในนั้นในโลกนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แล้วพอพี่เกดเนี่ยได้เครื่องไปแล้วเนี่ยดื่มแล้วเนี่ยได้ผลยังไงบ้างครับ
คือด้วยว่าพี่สาวก็เป็นเส้นเลือดตีบใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าซื้อมาได้เราจะได้กินพอกินแล้วส่วนตัว ไขมันก็ลดลง แล้วก็ นอนหลับได้ดีแล้วก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยจะหลับดีมากเพราะเมื่อก่อนต้องกินยาเลยค่ะ กินพวกเมลาโทนินให้นอนหลับอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับแล้วเดี๋ยวนี้ต้องกินไหมครับ
ต้องกิน ไม่กินมานานแล้วค่ะ
โอ้ดีจังเลย
ไม่กินมานานแล้วเพราะว่าเรากินน้ำอันนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็สูดดมด้วยคือถ้ากลางวันเนี่ย ก็จะสูดดมถ้ามีเวลา ทำตลอดคือสูดดมแล้วก็กลางคืนก็ทำด้วยก่อนนอน
ครับ
ก็รู้สึกว่า ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นทำให้เราหลับดีขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องไขมันก็ลดลงไปเจาะเลือดก็ลดลงแล้วทำให้เลือดเราไหลเวียนดีด้วย
ครับ
รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรง ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกกับตัวเอง ค่ะ
ครับแล้วตอนนั้นที่พี่เกดแบบลุกเข้าห้องน้ำบ่อยเนี่ยคืนหนึ่งประมาณกี่ครั้งครับ
4-5 ครั้ง
โอ้โฮ4-5ครั้งเลยนอนไม่พอเลยสิ
ใช่ นอนไม่พอเลยและคือไปตรวจน่ะมันไม่มีเบาหวานไง
ครับ
แล้วก็เราทำไมถึงลุกห้องน้ำบ่อยเราก็ไม่เข้าใจตัวเอง
ครับ
คือเหมือนมันจะเคยตัวหรือเปล่าไม่รู้พอนิดนึงแล้วก็จะรีบมาแล้ว คือทำให้เราการพักผ่อนไม่ดีเลยค่ะ
ครับอุ๊ยอย่างงี้แทบจะต้องตื่นทุกชั่วโมง2ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเลยร่างกายก็อ่อนเพลียกับการที่ไม่ได้นอน
ครับหลังจากดื่มน้ำไฮโดรเจนแล้วเหลือกี่ครั้งครับคืนหนึ่ง
นี่ค่ะ คือเราก็ดื่มมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ลดลงจาก5ก็เหลือ3ใช่ไหมคะก็เหลือ3ตอนนี้เหลือ2หรือ1บางทีก็ไม่เข้าเลย
โอ้โฮอย่างงี้หลับยาวเลยตื่นมาสดชื่น
มัน ค่ะ สดชื่นคือรู้ว่าของเขาเนี่ยมันดีจริงๆอันนี้ไม่ใช่หน้าม้าแล้วไม่ใช่อะไรเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่มาเชียร์ ไอ้7 Day เลยคือใช้แล้วแล้วรู้สึกว่า5,000นี่รู้สึกดีมาก
ครับ
รู้สึก แล้วเราก็ได้ไม่ได้กินคนเดียวนะคะเราก็ให้พี่สาวกินด้วย
อืมเห็นบอกว่าพี่สาวพี่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเหรอครับเป็นยังไงครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือมันน่าจะมาผลจากวัคซีนมั้งเพราะว่าฉีดวัคซีนไปเมื่อเดือนกันยาแล้วมาเป็นเส้นเลือดตีบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์65
ฉีดเมื่อเดือนกันยา64แล้วก็เป็นกุมภา65เป็นเส้นเลือดสมองตีบเหรอครับ
คือ ใช่ ใช่ค่ะอยู่ดีก็ล้มไปเลยแล้วก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
อ๋อ ครับ
พออยู่โรงพยาบาลได้สักพักหนึ่ง คือเขาอ่ะยังนั่งไม่ได้เลยแต่หมอให้กลับบ้าน หมอที่โรงพยาบาล
ครับ
เขาบอกให้กลับบ้านเพื่อไปดูแลตัวเองทำกายภาพที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วเราว่าโอ้หมอยังเขายังนั่งไม่ได้เลยทำไมให้เขากลับบ้านแล้วคือนั่งแล้วโอนเอนเนี่ยต้องคอยจับขอบเตียง
ครับ
ค่ะก็หลังจากกลับมาเนี่ย เราก็ได้เอาน้ำไฮโดรเจนเนี่ยให้เขากินเพราะว่า คือ ไอ้เส้นเลือดตีบมันน่าจะมาจากว่าเส้นเลือดมันเดินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วตอนไปโรงพยาบาลนี่คุณหมอเขารักษายังไงครับผ่าตัดหรือว่ากินยาหรือว่าให้เขาทำยังไงครับ
เราเข้าใจอย่างนั้น คือกินยาละลายลิ่มเลือดค่ะไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลย
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ กินยาละลายลิ่มเลือด ก็พอหลังจากกลับมาเราก็ให้เขากินน้ำไฮโดรเจนให้เขาสูดดมคือพยายามทำให้บ่อยที่สุดอะ คือ กินน้ำแทนน้ำเปล่าๆเลยแทนน้ำเปล่าๆที่เรากินเลยกินน้ำไฮโดรเจนแทนน้ำเลยค่ะ
ครับ
เราไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยกินแต่น้ำไฮโดรเจนตลอดทั้งวัน กินเลย
ครับ
ให้ได้ เดี๋ยวแล้วก็สูดดมสูดดมมีเวลาก็สูดดมเอาสักพักนึงก็เอาละก็สูดดมแล้วคือพอเขาทำเนี่ยนะคะ แล้วหมอนัดอ่ะ คือก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ซื้อให้ไอ้เครื่อง 7 Day เนี่ยยังไม่ได้ซื้อ เราหมอนัดหมอเจาะเลือดเขาเลือดเขามันไม่ค่อยออกมันก็จะหนืดหนืดแล้วมันก็จะดึงสลิงมาแล้วก็มันจะยากมากเลยกว่าจะ
อืม
ออกมาเต็มหลอดได้ เลือดมันหนืดมันนี่มันข้น
ครับ
พอหลังจากที่เขาดื่มน้ำ ไฮโดรเจนไปแล้วแล้วหมอนัด ไปตรวจเลือด พอหมอเจาะเข็มไปพยาบาล สลิงขึ้นมาเลือดไหลปู๊ดเลยค่ะเหมือนน้ำเลย
โอ้เห็น ไหลเหมือนน้ำเลยเหรอครับ
คือเราเห็น ใช่คือเราไปเจาะเลือดเขาเราจะต้องไปดูแหละเราต้องเข้าไปกับเขา แล้วหมอเจาะเลือดเนี่ยเรารู้เลยหลังก่อนที่จะกินน้ำไฮโดรเจนเลือดเขาหนืดมาก นะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะออกจาก ไม่ขึ้นสลิงเลยแต่พอเราให้เขากินน้ำไฮโดรเจน เจาะเลือดปุ๊บดึงสลิงเลือดพุ่งปี๊ดมาเลยแบบ มันเหมือนน้ำเลยเลือดเราไม่ข้นแล้วอะค่ะมันช่วยได้มากเลยนะคะ
ครับ
แล้วผลเลือดของพี่สาวนี่ หมอบอกดีมากผลเลือดดีแล้วก็ อาการสโตรกนี่หมอบอกว่าจากที่มันต่ำๆลงมันขึ้นมาได้ยังไงหมอพูดแบบนี้เลยนะคะ
ต ต่ำๆลงหมายถึงยังไงนะพี่
หมายถึงอาการ มันก็ทำมือแบบติดกับพื้นอะแล้วมันขึ้นมาอาการใช่ทรุดค่ะ
ทรุดๆอ๋อหมายถึงว่าอาการแบบทรุดแบบว่าเหมือนติดพื้นแล้ว
ทรุด ใช่ใช่
กลับมาดีขึ้น
แล้วกลับมาเขาก็เอามือขึ้นมาแบบกลับมาดีขึ้นอ่ะ เขาบอกว่า เนี่ยแบบ เมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้นะแต่เดี๋ยวมันดีขึ้นมากเลยเนี่ย เขาก็ยังถามไปทำอะไรมาเราก็บอกว่า ก็กินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินน้ำไฮโดรเจนอะไรเงี้ยก็บอกหมอ หมอก็เหรอ มันต้องมีผลต่อเนี่ยรู้สึกว่าเลือดดีขึ้นนะอะไรเงี้ยรู้สึกผลเลือดอ่ะ ค่าความดันอะไรของเขาก็จะ ไม่สูงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
ครับ
ลดลง คือช่วยในเรื่องร่างกายเขา ดีมากเลยค่ะร่างกายเขาดีมากแล้วพี่สาวตอนแรกเขาจะไม่ยอมกินนะคะพอเราบอกกินเถอะฉันยังกินเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยกินแล้วทุกวันนี้นะคะ น้ำปกติไม่กินแล้วต้องกินน้ำไฮโดรเจนตลอด
กินอย่างเดียวเลยน้ำไฮโดรเจน
ทั้งสองคนเลยค่ะใช่กินน้ำไฮโดรเจนแล้วก็สูดดม คือเรารู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้น แล้วพี่สาวก็เป็นเหมือนกันที่ลุกห้องน้ำบ่อยใช่ไหมคะพอหลังจากนี่แล้วเขาหลับยาวเขาหลับยาวเลยเขาไม่ลุกเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
ครับ อืมสุขภาพดีขึ้น
คือมันช่วยได้มากแล้วทำให้เราหลับดี น้ำไฮโดรเจนทำให้เราหลับดีเลือดเราก็ไหลเวียนดี เนี่ยค่ะผลแห่งการเราใช้น้ำไฮโดรเจนเนี่ย เราเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยได้ผลประโยชน์มากได้ดูแลทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ
ครับ
คือเราซื้อมาแล้วแบบมันใช้คุ้มมากเลย และพี่ใช้มาต้อง หลายปีแล้วนะ 2-3 ปีแล้วเนาะ
2 ปีแล้วนะพี่
2-3 ปีใช่ค่ะใช่ นั่นน่ะ
คือเราเสีย 5,000 ครั้งเดียวแล้วที่เหลือก็ใช้แต่น้ำเปล่าใช่ไหมพี่
ใช้ดีมาก ใช่ค่ะ คือเราเสียเงิน 5,000 เนี่ย เหมือนไม่เสียดายตังค์เลย
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยเราก็จะต้องเสียดายตังค์ใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้เครื่องเนี่ยพี่ไม่เสียดายตังค์เลยและพี่ยังจะบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อญาติว่าเนี่ยเรามีสุขภาพดีเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราดื่มน้ำไฮโดรเจนช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้น แล้วเพื่อนก็ยังชมผิวพรรณดีขึ้นอะไรเงี้ย
เห็นได้ชัด
เพื่อนบอกทำไมผิวพรรณเธอดีขึ้นอ๋อค่ะ เพราะพี่ก็ เนี่ยแหละได้ออกกำลังกายบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะดื่มน้ำไฮโดรเจน พี่ไม่ได้ไปดื่มน้ำอะไรอื่นเลยแล้วก็สูดดมนั่งเล่นมือถือไปก็สูดดมไป คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นภาระสำหรับตัวเราเลย
มันไม่ได้กระทบชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับ
การ ไม่ใช่ไม่ได้ ว่าบางคนถ้ามันทำไอ้อย่างอื่นมัน คือถ้าเราใช้อย่างอื่นมาแบบว่าอาหารเสริมนี่เราต้องซื้อแบบทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อันนี้เราซื้อครั้งเดียว มันมีประโยชน์มากเลยค่ะเราซื้อครั้งเดียวเราใช้มาเนี่ย ถ้าพี่ซื้ออาหารเสริมนี่ป่านนี้พี่คงแบบหมดเงินหลายตังค์ป่านกว่านี้นะ
2 ปีน่าจะหมดเป็นหมื่นเลยไหมครับอาหารเสริมเดือนหนึ่งถ้าจะกินประมาณเท่าไรครับ
เพราะ ใช่ ถ้าปกติถ้ากินอาหารเสริมอะก็เดือนประมาณอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะไหนจะ
โอ้โฮ
นู่นนี่น่ะลำไหลตัวไงที่เรากินน่ะ
ครับ
ที่เรากินมันไหลตัวแล้วตอนนี้พอกินไปพี่ก็ว่ามันเหมือนว่า ไอ้ยามันก็เหมือนอาหารเสริมก็เหมือนทำลายสุขภาพด้วยนะพี่ว่ากินมากมันก็ไม่ช่วยดี
ครับ
แต่เรากินน้ำไฮโดรเจนนี่ บอกได้เลยค่ะว่าดี 100% เพราะว่ามันไม่มีผลทำให้ร่างกายเราเสียหายอะไรเลยแต่ถ้าเรากินอาหารเสริมเนี่ย หนึ่งเปลืองเงินใช้เงินเยอะสอง มันก็มีปัญหาเรื่องตับไตอะไรมันก็มีส่วนด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นยา
ครับ
อาหารเสริมเนี่ย มันก็เลยบอกว่าคุ้มมากเลยค่ะ เครื่องไฮน้ำไฮโดรเจนเนี่ยทำซื้อครั้งเดียวคุ้มมากเลยค่ะ
ดีครับพี่ครับตอนที่พี่สาวเนี่ยเส้นเลือดในสมองตีบออกจากโรงพยาบาลน่ะต้องทานยาเยอะไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวพี่บอกอีกเรื่องหนึ่งตอนที่สาวออกจากโรงพยาบาลเขาจะปวดหัวปวดหัวตลอดกลับมาจากโรงพยาบาลเขาก็จะปวดหัว หลังจากที่พี่ให้กินน้ำไฮโดรเจนเขาไม่ต้องกินยาพาราเลย
โอ
เขาไม่ปวดหัวเลยก็กินแค่ยาละลายลิ่มเลือดแค่นั้น
้
คือไม่งั้นนะกินทุกคืนเขาปวดหัวมากเลย
ครับ
หลังจากกลับโรงพยาบาลเนี่ยเขาปวดหัว บ่นตลอดคืนแล้วก็ต้องกินยาอย่างน้อยก็พารา2-3 เม็ด
ต่อวันเหรอครับ
กลางคืน ตอนเฉพาะคืนนะคะ กลางวันก็ต้องมีบริโภคบ้างเขาปวดหัวบ่อยมาก แต่พอกินน้ำไฮโดรเจนเนี่ยพี่มีความรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้เรียกหายาเลยอ่ะเขาไม่ได้เอายาเลยเขาไม่ได้บอกเอายามาให้หน่อยเนี่ยมันไม่ต้องเลย
อ๋อ
สุขภาพเขาดีขึ้นมากทุกวันนี้เขาเดินเหมือนคนปกติแล้วนะคะ
โอ้ดีจังเลยครับ
พี่ว่ามันน่าจะมาจากน้ำไฮโดรเจนเนี่ยแหละ เพราะทำให้เลือดเขาไหลเวียนดีร่างกายเขาก็ดีขึ้นสุขภาพก็แข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขากลับมาเหมือนเป็นปกติ
ครับ
100% แล้ว
ครับแล้วยาละลายลิ่มเลือดนี่ยังต้องทานอยู่ไหมครับ
ก็ต้องทานค่ะ
ครับ
ต้องทานปกติ
อืม
วันละ2 เม็ดอะไรเงี้ยเม็ดหนึ่งเช้าเม็ดอะไรเม็ดนึงเนี่ย นะคะไม่ได้ทานเยอะแต่ว่าที่ส่วนที่สำคัญที่สุดพี่ว่ามาจากน้ำไฮโดรเจนนี่แหละ
ครับ
ทำให้เขาร่างกายเขาแข็งแรงขึ้น และตัวพี่ก็แข็งแรงคือพี่เนี่ย
อืม
ไอ้ยาไขมันนี่ก็ไม่ต้องกินแล้วนะ
อ๋อเหรอครับ
สุขภาพค่ะไม่ได้กินยาไขมันแล้วตอนนี้
แต่ก่อนไขมันเยอะไหมพี่
360
โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากหมอบอกว่าเนี่ยหนูระวังจะตื่นขึ้นมาเส้นเลือดแตกนะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องกินยาหมอ
โอ้ ครับ
แล้วก็ พอกินยาหมอเสร็จแล้วพี่ก็หยุดยาไปเองกลับไปหาหมอขึ้นอีกขึ้นอีก ไขมันขึ้นมาอีก300
ครับ ครับ
ก็ต้องกินยาอีกใช่ไหมคะพอตอนเนี้ยไปเจาะเลือดแล้ว หมอบอกว่าไม่ต้องกินยาแล้วแล้วพี่ก็
อืม
กินน้ำไฮโดรเจนเนี่ย พี่ก็มีความรู้สึกกับพี่อ่ะ มันคงไม่ต้องกินยาแล้วอ่ะเนี่ยเจาะเลือดไปแล้วแต่หมอจะนัดอาทิตย์หน้า
ครับ
นะคะว่าผลเลือดเป็นไงแต่พี่มีความรู้สึกว่า พี่ไม่มีอาการอะไรเลยสุขภาพพี่ มันมีความรู้สึกเราแข็งแรงขึ้นไงเมื่อก่อนก็ปวดเมื่อยด้วยนะคะร่างกายต้องไปหาหมอนวดบ่อยมาก
ครับ
ร่างกายปวดเมื่อยตามข้อตามเข่าตามอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็หอมมานวดที500 500พอเดี๋ยวนี้
อืม
กินน้ำไฮโดรเจนพี่มีความรู้สึกเลือดพี่ไม่เหนืด แล้วเลือดไหลเวียนดีแล้วตัวพี่ก็มีสุขภาพดีขึ้น อาการปวดเมื่อยไม่มีนอนไม่หลับไม่มี แล้วก็ไม่ค่อยลุกเข้าห้องน้ำ คืนหนึ่งก็ครั้ง บางทีก็ไม่บางทีก็2 ครั้งแค่นั้นแหละ ไม่เหมือนเมื่อก่อน 5-6 ครั้ง
ครับ
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก คือน้ำไฮโดรเจนมันมีผลดีมาก คือพี่ตัดสินใจซื้ออ่ะเพราะพี่คิดว่า เราลองมาดูสุขแลสุขภาพสิถ้าเห็นผลเราจะได้ไปแนะนำญาติพี่น้องเรา แต่ถ้าไม่ดีเราก็จบแค่5,000
ครับ
แต่อันนี้พี่มีความรู้สึกว่า คุ้มค่ามากค่ะแล้วเราก็ยังไปบอกต่อญาติพี่น้องเราให้เขามาหันมาดื่มน้ำไฮโดรเจนดีกว่าน้ำดื่มน้ำเปล่า
ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้ำแร่อะไรก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ช่วยนะ พี่ว่าน้ำไฮโดรเจนเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้น พี่ว่า สุขภาพพี่เลือดไหลเวียนดีมาก
ครับโอ้ได้ยินอย่างงี้
หน้าตาก็สดใสมันช่วยให้เรื่องหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ
ย้อนวัยเลยนะพี่
ไป ใช่พอไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะทักไปทำอะไรมาไม่ได้ทำอะไรค่ะฉันแค่ดื่มน้ำ ไฮโดรเจนทุกวันทุกวันแล้วก็ดื่มเยอะหน่อยวันละ6กระบอกอะไรเงี้ยบางทีก็มากอย่างน้อย6บอกมันไม่ได้
ครับ
บางทีก็มากกว่านั้นที่ทำได้ให้กินให้ได้มาก
โอ้ดีจังเลย
แล้วเพื่อนก็จะบอกเออจะลองมั่งอ่ะบอกซื้อได้เลยเธอเนี่ยจะซื้อ 5,000 เธอใช้ได้เธอ หลายปีมากเลยนะคะคุ้มค่าแค่ปีนึงก็คุ้มแล้วนะ 5,000
ใช่แค่ปีหนึ่งก็คุ้มนะครับ
พี่ว่าแค่ปีนึงก็คุ้มแล้วค่ะ
แค่ปัญหาสุขภาพที่เราเห็นว่ามันดีขึ้นน่ะ5เดือน6เดือนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะพี่
5,000 คุ้มมากเลย
ใช่
เราไม่ต้องเสียเงินแบบเล็กๆน้อยๆมันไม่หยุดไม่หย่อนน่ะบางทีเราก็ต้องไปหาหมอนวดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องเลยค่ะคุ้มมากเลยพี่กิน น้ำไฮโดรเจนทุกวันทุกวันนี้พี่สุขภาพดีมาก และไม่ต้องมาเสียเงินเล็กๆน้อยๆอะไรเยอะแยะ
ครับ
สุขภาพพี่สาวก็ดีตัวเราก็ดี
อืม
นั่นแหละค่ะ
ครับ
พี่ว่าไม่เสียใจเลยที่ซื้อ แล้วถ้าพี่อ่านเจอ ในเม้นต์แบบว่าใครยังไงพี่ก็จะลงของพี่ไปเลยว่าดีมากค่ะเพราะว่าลองเองกับตัวแล้วเพราะพี่ไม่ใช่หน้าม้า
ครับ
พี่ลองเองกับตัวพี่รู้ว่าดี
ก็เลยอยากจะแบบ
พี่ก็เลย ใช่ก็อยากจะแชร์บ้างอะไรเงี้ยเวลาคนมาเม้นต์เนี่ยนะพี่ก็เลยไปแชร์บ้างว่าดีค่ะใช้แล้วคุ้มค่าไม่เสียดายตังค์
บอก ครับ
อยากให้แบบ พวกคุณทั้งหลายซื้อเลยค่ะ
ครับก็อย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆ ก็มีหลายคนเนาะบางทีใช้เวลาการตัดสินใจนานเหมือนกันนะครับทีเนี้ยในกลุ่มเนี่ยครับอยากให้พี่ลองฝากถึงทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งศึกษาเนี่ยกำลังลังเลหรือว่ากำลังอยากตัดสินใจเนี่ยพี่เกดอยากจะฝากบอกทุกคนว่ายังไงบ้างครับ
ใช่ อยากบอกทุกคนว่า ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ดิฉันเนี่ยลังเลเสียเวลามา 7-8 เดือนกว่าจะได้ตัดสินใจ คือเงิน 5,000 เนี่ย เรา คือเครื่องทำไฮโดรเจนเนี่ยมันดีมากจริงๆและอยากบอกทุกคนที่ยังไม่ได้ซื้อตัดสินใจเลยค่ะคุ้มค่ามากค่ะเพื่อสุขภาพของเราที่ดีเราจะได้ไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปนั่งหาหมอ แค่เราออกกำลังกายกินน้ำไฮโดรเจน แค่นี้สุขภาพก็ดีแล้วค่ะ แล้วรวมถึงผิวพรรณคุณก็จะ ดีเต่งตึงขึ้น ย้อนวัยได้ และทำให้การนอนหลับเราดีขึ้น ดูรวมๆแล้วสุขภาพดีขึ้นอย่าง มหัศจรรย์เลยค่ะ
โอเค
อยากจะบอกทุกคนให้ตัดสินใจเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เกดมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยคนถามเข้ามาเยอะมากก็วันนี้ก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะไปดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เส้นเลือดตีบเนี่ยรักษาดีมากเลยทำให้เลือดไหลเวียนดี สมองก็จะดีขึ้น คือเส้นเลือดที่มันขดขดข้นข้นเลือดมันข้น มันก็จะดีไปหล่อเลี้ยงสมอง สุขภาพคุณก็ต้องดีขึ้น มากอย่างเร็วเลยค่ะ พวกที่เป็นเส้นเลือดตีบเป็นสโตรกพวกนี้ ดื่มน้ำไฮโดรเจนเถอะค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับพี่เกดขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ